เพื่อนๆที่ชอบอ่านการ์ตูน comic มังงะทุกคนเราเคยพบปัญหาแบบไม่รู้จะหาการ์ตูนที่ไหนอ่านหรือว่าไม่มีการ์ตูนฟรีให้อ่านหรือเปล่าวันนี้แอปใหม่มาแรงทุกคนห้ามพลาดนั่นก็คือแอป iManga ตอนนี้แอปนี้นะครับยังได้จัดกิจกรรมแจกเงินสดส่งฟรีเรามาดูกันเลยแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store นะครับพิมพ์ค้นหาง่ายๆแล้วก็กดโหลดมาเลยผมได้ทิ้งลิงก์โหลดไว้ตรงใต้คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ตรงใต้ลิงก์ description แล้วนะครับ การ์ตูนแนวสไตล์ที่ผู้ชายชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นหรือการต่อสู้เนี่ยก็มีอยู่เต็มไปหมดเลยอย่างเช่นการ์ตูนเรื่องนี้ก็ดังมากเลยนะครับ Super Cute แล้วก็ยังมีการ์ตูนต่างโลกการ์ตูนที่พระเอกมีพลังพิเศษทางวิญญาณก็สนุกดีนะแต่ละเรื่องการ์ตูนต่างโลกเนี่ยเนื้อหาก็น่าอ่านมากแล้วก็ภาพสวยการต่อสู้เนี่ยทำให้คนอ่านรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยเลย ทุกคนก็สามารถเข้าไปอ่านเองกันได้นะครับแล้วมาบอกผมได้ว่าชอบการ์ตูนแนวไหน ส่วนการ์ตูนที่คุณผู้หญิงชอบกันเนี่ยก็มักจะเป็นแนวความรักโรงเรียนดราม่าย้อนยุคหรือโบราณโรแมนติกมีหมดเลยโดยเฉพาะแนววายของสาววายเนี่ยก็มีเยอะด้วยนะมีให้อ่านแบบฟรีๆต่างหากอย่างเช่นเรื่องรอยกัดที่อ่อนหวานมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักระหว่างมนุษย์และแวมไพร์สนุกมากๆคนที่ชอบการ์ตูนแนวสไตล์ผู้หญิงเนี่ยพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับในแอปเนี่ยยังจะแจกเพชรฟรีทุกวันแล้วก็มีกิจกรรมภารกิจพิเศษต่างๆให้รับเพชรฟรีได้นะทุกคนมีตารางอัปเดตให้ทุกคนติดตามดูด้วยนะครับ นอกจากนี้ตอนนี้แอป iManga เนี่ยยังได้จัดกิจกรรมแจกส่งเงินสดฟรีในหน้าเพจ Facebook นะครับคนครับกติกาเนี่ยก็มีอยู่ว่า 1. โหลดแอปแล้วก็ให้ 5 ดาวแอป 2. แคปรูปที่ให้ 5 ดาวเนี่ยไปคอมเมนต์ใต้โพสต์แล้วก็แชร์โพสต์ของกิจกรรมนี้ไปยังไทม์ไลน์ของตัวเอง 3. ชวนเพื่อนๆมากดไลค์คอมเมนต์ไลค์ยิ่งเยอะเนี่ยก็มีโอกาสได้รับรางวัลมากขึ้นรางวัลก็จะเป็น 1,000 บาท 1 คน 500 บาท 2 คน 200 บาท 2 คนทุกคนรีบไปโหลดแอปแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกันเลยนะ แอปดีๆอย่างนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยรีบโหลดเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องค้อนยักษ์ไว้ฟาดหน้าเมียไง ก็มารับชมกันเลยนะครับ โฮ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 ท่านสือนี่ตาถึงจริงๆเลยที่นี่นะคือภูเขายวี่เฟิงที่สูงที่สุดถล่มที่นี่ให้ราบเป็นหน้ากองไปเลย เว้ย พวกเจ้าสองคนน่ะนะมึงอะ บังอาจนักนะทำไมยังไม่ทำความเคารพอีกว่ายืนเท่อยู่ได้เอามาเลยเอามาเลย วิชวบ ว้ายตัวประกอบล่วงมาแล้วหนึ่งตัว ใครวะ วิชาน้ำแข็งชิงชีพในชุดขาว น้องสาวข้าเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเจ้ามาก่อนสนใจไปนั่งเล่นในวังกับข้าไหมล่ะ เขาคือศิษย์พี่ของเจ้าอย่างนั้นเหรอใช่แล้วเขาเป็นหนึ่งใน8นักเซียนเผิงไหลชื่อสวีเหวยเป็นศิษย์มา30กว่าปีแล้วน่ะ สวี่เวยถ้าข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าแสดงว่าข้าก็เป็นศิษย์พี่ของมันนะสิถ้างั้นข้าเรียกมันว่าลูกศิษย์ก็คงจะไม่เกินไปสินะใช่ไหม คือว่า เฮ้ยคิดว่าข้าไม่ได้ยินเรื่องไงไอเด็กเปรต ไอเด็กเวนบังอาจลบหลู่ศักดิ์ศรีของข้าอย่างนั้นเหรอเจอฝ่ามือไฟโลกันหน่อย ที่จะทำร้ายอาจารย์ของข้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน <laughs> เยี่ยมเลยถ้าอย่างนั้นข้าก็จะได้เลื่อนขั้นไปสู่ระดับทองในวันนี้นี่แหละ จงสถิตเหนือฟ้าเหมัน เฮียวลินมารุ เข้ามาสิวะกูกลัวที่ไหน ปลานเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงเลิงระบำ รู้ว่าผิดเรื่องแล้วแหละ หน่อย <laughs> สนุกเหลือเกินเข้ามาอีกสิ อย่าอยู่อย่าให้อย่า เฮ้ย เร็วเร็วเหลือเกินมองไม่ทันเลยครับอีกแค่อย่างโหด สวี่เหวยเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลยแฮะ เก่งนี่ ฮะ ทำไมจู่ๆภาพมันถึงช้าลงล่ะ หรือว่านี่จะเป็นวิชาที่ตาแก่นั่นสืบทอดมาให้ แย่แล้วเยวี่ชิงตกอยู่ในอันตราย รังแกคนที่เด็กกว่าแบบนี้น่ะไม่มีคุณธรรมเอาซะเลยนะว่ายังไงนะ ตายซะ ว้า โอ้ท่านแม่ทัพครับลอยไปโน่นแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วไงรีบหนีกันเถอะทุกคน จะหนีไปไหนกันยะ โอ้ย อย่าใช้ค้อนทุบคนอื่นสิถ้าเขาจะหนีก็ปล่อยให้เขาหนีไปเถอะน่า เอ๋ อะไรนุ่มๆน่ะ อ้าวเจ้าเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ โอ้โหบีบไปซะขนาดนั้นแล้วไม่รู้เหรออีดรอก